ยืมบอ่ปอ,อปิี่เอ้ยปิ่เพึ่งเชนหะเอยใจแล้วเชนหนึ่งเงนินบอ่ออ๋ออันนี้กะตอบนี้คือยืมบ่ยืมขอเจ้าบอ่อคอ คอของเก่าเพิ่อนญาในของเอื้อยกายดีเจ้าสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสุขสุขคนบว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีบัดสุขสุขคนเขาสู้ซ่องของบ่าวจิตอุทพลคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยกาเมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตนะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่บ้านกระทิงพี่น้องเอ้ยบ้านกระทิงใหญ่เนาะกาพอดีว่าพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาหาเอื้อยเพียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือเอ้ยผู้ที่ว่า เพื่อนแบบข้อกินเลือดนะนะพอพี่นอ้องเมื่อนี้ก็มีโอกาสเนาะพี่น้องมีโอกาสมาหารอบคุ่วของพออพเ,เพิ่นกับพอดีว่ามีผู้หญ่จะดีเนาะพอพี่นอ้องทั้งว่าแสนเพ,พื่นอนผู้แหนเนาะซื้อเขาซื้อนำม,มาให้ให้บะแสนเพิ่อาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเลยให้บะแสนมามอบอานาเข่าเนาะมอ,อบเข่าให้กับอนานะขอบคร่วของเพิ่นพี่น้อง มันนี่กะอ่าดีมุ่ดีใจหลายๆเนาะบัตรจีกะมันนี่กะอ่าได้มาห่วมงานน้ำอ่ากับทีมงานขึ้นเขาเนาะพี่น้องกับอะไรมื่อายวันเลยแหละที่ว่าอ่าบริหารมานลำกันเนาะมันนี่กะมีโอกาสพี่น้องเอยมีโอกาสเนาะมาอ่าลำกันพี่น้องมันนี่กะกะโอเคเนาะสำหรับพอพี่น้องจังใดกะอ่าต้องการขอบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเด้อเนาะที่ว่าหาเงินมาผ่านทางบ่ิษัทเพิ่นเนาะให้บ่ิษัทเพิ่นอ่าเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้อง การไดก็ขอให้พี่น้งจะดีเนาะอยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข่จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะซาบุโดยก็โอเคน้องพ่อพี่น้องกัเดี๋ยวบัอจิตนะสีผาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปติดตามพับสมบึงว่าอาการของเพื่อนเป็นอย่างไรแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้เนาะดีขึ้นแล้วบอเนาะพี่น้องเลยก็โอเคน้องพี่น้องกับไปอ่าติดตามพับสมน้ำกันเลยเนาะก็โอเคน้องพ่อพี่น้องบัอจิตกับมาอ่าอยู่บ้านเพิ่นแล้วพี่น้องเพิ่นก็อยู่อนะ เฮือนเนาะพี่น้องเนาะมีตู่ใหม่แล้วพี่น้องเลยกับมันนี่กับมานน้ำกันสามคนพี่น้องเลยแต่กะเห็นแต่รถพี่น้องเลยไปทางไหนอยู่ทางไหนเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งเบึงเบึงเบึงไปหาคุเจ้าก่อนน่าจึงไปหาเอ้ยเวียงเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะพากันเฮ็ดอีหยังดีเด้อหนิเนาะรับโล่ลมันน่าลักเป็ดลักไก่คุณเจ้าบ่นี่เนาะเป็นจริงลักเป็ดลักไก่บ่สสบายดีสบายดีบ่เซนเทียยังกันนะบ่เซนที่คือรถอกหักโอ้อกหักบ่บ่เซ ມາເບິ່ງວ່າມັນນັ່ງສົງຄືບັນຍາກາດມັນບໍ່ວ່າກະດຽວວ່າໂອຮັກບໍ່ບອກເມຍນະເນາະກະດຽວໂອຮັກບອກເມຍບໍ່ໄດ້ນະເກີບຂາດອນ້ອງນ นักแล้วพมเพอเหนช่วงนี้เนาะนี่ก็คือนักแล้วเนาะมึมีเป็นยังไงทางมันเปื่อนบ่ทางเปื่อนมึงพลาดกี่ต้มไอเดียวว่าผ้ากันมาแบบคั่วเป็ดคั่วไก่เฉยพอาะใช่ได้กินนานาปิ้งปิ้งเป็ดเนาะนี่แหละว่าชีสเด็ดพวกเน่แต่บ่อยงัวก็แมนอยู่เลยน้องพ่อพี่น้องเนาะแมนแมนเบรรยากาศพี่น้องเลยดีขนาดเั้นพี่ิเนาะแมนเอ้าดีมาเชิจากมาพี่ป๊อคนะเพราะอย่างว่าเขาเห็นบรรยากาศโอ้ยนี่เนาะในนั้นๆเนาะ คือว่าน,นอกกับมานํากันคือเก้ามันนีก็ได้ เมนเมนเมนกิอดก็ได้ต่ไม่ได้กกันเลยเมนเมนเมนเย็นเพื่อนมาแต่บิดมาไปช้ำวเนาะหมูพานังอยจักนี่มาทอหนานักคิปอเคเน่ตอนคืนนะเมื่อยบอกเขาเขาไ่สกับนีอนคืนเหเขาสดนอนด้วยเนาะนอนไวโอช่พอโงมุงเราวคือได้นอนเทียงคืนเที่ยงคืนมานัเมนเมนไปสากก็โอเคเนาะเดี๋ยวนะสิภาพุ่มเมพี่น้องไปหา อ่าไปถามเบิ้งอาการของไอ้เวียงเพื่อนเนาะเมนเมนไปพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะเดี๋ยวไปถามเบิ้งเพื่อนพี่น้องเอ้ยมาเป็นจังไงเนาะนี่ก็ได้อ่เมื่อนั้นนะพี่น้องน้องกได้ยินเพื่อนโทรมาอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าบจิ้กกะนะแล้วกับทั้งบาร์เซียมาตาเพื่อนมาแทนเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนั้นก็ได้บาจิกกะมันอ่าผมมีเวลามาเนาะเมื่อนั้นกัทางบาร์เซีมาตาเพื่อนกับมาก่อนพี่น้องเอ้ยมืาอนี้กอ่ามีโอกาสได้เนาะมีโอกาสได้มากกับเดี๋ยวบาจิกกะสิ ข so um pues ึ้นไปนะทักทายสบายดีเพื่อนเนาะว่าเป็นจังใดแล้วอาการของเพื่อนดีขึ้นในโบ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นจังใดได้มารอบนี้ก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิถาเมืองเพื่อนเนาะเป็นจังใดนี่เฮ็ดเฮือนใหม่แล้วนี่เนาะโดยเด้อขออนุญาตขึ้นจั้งเฮือนนี่เด้อเออโดยเด้อโดยเด้อเจ้สบายดีสบายสบายดีโอเคโดยอันนี้จะเป็นเขาที่บาโบเซีนเป็นถือมาเนาะพี่น้องเนาะแมนเนาะ เมนเมนอ้ยเป็นจังไรนอนบอน่ะนอนนอนอเป็นนอนเนาะโอ้โอ้โอ้อ้เอ้ยเอ้เอ้ยเอ้ยเอ้กเอ้ยเอ้นเออ้ยเอ้ยเอ็ยเอ้ยเอ้ยเอ้อ้ยเอ้ยเอ้นคอ้ยเอ้อ้นเอ้ยเอ้กเอ้ยเอ้วเอ้ยเอ้นอ้ยเอ้ยอ้ยเอบยเ้กเอ้ยเ้ยแล้วเอเอ้เอ้อเย้เยเ้ด้เอเ้ อ๋อแต่ว่าเรื่องตุ๊กแกงังคือเก่าอยู่เนาะโดยแบบเพานอนและลูกตาปุกแขงนะตกใจแล้วก็หันใจพืชแล้วก็เกิดอาการเมื่อยขึ้นไหมโดยโดยโดยก็อันนี้คือแบบมันอะไปฮักชาอยู่ทางไหนก็อยู่สวรรค์นั่นอ๋อโอ้เป็นยังไงอันนี้คือแบบมันอะไปฮักชาอยู่สวรรค์เนาะโดโอ้เป็นกะดีเช่าอยู่ด้ที่เนาะพอพี่น้องอ๋อ คัดยาบอได้เพิ่มแล้วนะโอแต่ว่าเรื่องยานี่ยังป้าบ,าบอได้บ่ป้าบอไดสิแปดเดือนโอ้ตอนนี้กินสิแปดเดือนแต่ตอนนี้นะบิดแล้วยาบเบินะ<อ>ดแล้วยานะโ<อ>ดยแล้วก็เออบุบ๊มมีสมานนัวแล้วก็บุมีเงินไปแล้วก็บุมีสมานนัวแล้วเออโบสมานไปเพราะว่าเออไปแล้วเธอเนี่ยโอ้บุมีสมานนัวคั่วแหละมันอาจจะแพงก,กว่าเก่าโอ้สมานนัวแมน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 ชงคืนยาแล้วนะโอ้ ตอนเอือยมาโซวนั่งนักมันเพิ่นเอาห้สมานุ่งเพิ่นห้สมานุ่งเหมืนแบบนี้แหละปะกันวิแล่โดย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 เอาคืนโดยแต่ว่าคือบอกในนั่งเอายาเนาะเอายารอบหนึ่งนี่รอบหนึ่งนี่คือแบบในงบประมาณเท่าไหร่ไปเอายากับขมิ้นสมานุ่งหั่นสมบัติขคาวลดกับเชนหนึ่งเนาะโดยโดยโดยไปมาบ่เซ็นต์หนึ่งโอ้โไปมาเชนหนึ่งแลย อันคายุขายกับประมาณเซนปลาเซนปชเชนชามชิปดโอ้มากินได้จังมือบทันมีมีนวใดอ๋อถ้าโบมีเนี่ยโบมีแหละอาจจะประมาณสามเชนปเออคืออน่ะโอ้ค่ะเฉพาะขาห่บ่สามเซนดยน่คารถกับตั้งห่างเนาะคารตหสามเซนสี่เนาพูดไหนเนาะเมนเมนเนเมนเมนเนเนเเนเเมนเมนเมนมน เพินเอาขึ้นเพื่นกะเอื้อยโบชงางเพิ่นกะไดอห้าเพิ่นกะได้น้ามเอาเพืราะว่าเอื้อยหันอยากเอาไว้ต่อยาเอาื้อยขอแต่เพิ่นหันบเสือเ้อใจเอื้อยแบบว่าบริอยู่ครบครัวเดียวแล้ว<ด>ปะกรรันแล้วเนาะว่าเพิ่นกบันนกบปอยากเ,<น>เอาให้เนาะเพิ่นกบับปอยากเอาให้เมนก็ได้เป็นเหตุอันแบบว่าเมนข้าือขยาก็บเพ้งแบบนี้เนาะเพราะว่า เลยยังบ่ได้เข้านําพวกน้องนุ่งเด้โดยๆๆๆเพราะว่าเลยมาเฮือนผัวเนาะโดยๆดก็เข้านําเพิ่น้ำพ่งแต่บาเรื่องยาเดี๋ยวนี้กินกประมาณจักมื้อบัดนี้ยาอันเพิ่นให้เฮาไปเทื่อนึงเห็นมันบานไกลเนาะอ๋อโดยๆเพิ่นให้อาจจะ3เดือน3เดือนแม่นเพิ่นให้กําหนดสํานานเพราะว่าให้กวดคืนเนี่ยให้เฮิงบ่ได้เพิ่นกันาเนาะยวกับการของเฮานําเพิ่นบ่ฮู้เด้อ อันโตหัวใจล้มเร็วเนี่นยานแหงน้งคันต่อคอกินเลือดในในมันมีส่วนจริงในเรื่องข้อด้วจากอาการของข้อนี่เป็นในใดแหละข้อหันไข้เนยไข้เนยบอสโบเตนแห้งปันใดโอ้แ<บ>ต่หัวใจนั้นกะกันเวลามูบว่าดังมูบว่าให้กะพออยูอ่เวลาหมูหายหมูบว่าดังว่าตะโกนใช้ห,ห้องใสฮะนะโอตกใจตกใจ บเวลากระยังตกใจง่ายแต่ว่าเรื่องอันนั้คือแห้งได้สัมบันห้งไข่แดงโอ้โหเอาเนาะเอาลูกได้เอาลูกเอาเต้ากัได้แล้วเนาะได้แล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทาลูกรัจ้างได้๋ยได้พี่น้องเลยให้ไปทางไหนน้องนะไปรับจ้างรับจ้างยังอ่ะเสียหงียมันเสียหงียมันบ่โอ้โหวันเท่าไหร่คนหนึ่งสามพันนสามพันบอโอไปได้จัดมื่นได้ได้ลายมื่นสองสามมื่นเลยกะหาไปเนาะ เป็นจะได้เรื่องข่าเดยนี้บิดแล้วบิดแล้วบ้านอันนี้บ่วันใส่เข่าเนอะเหนื่อเลยกัพอดีเลยพนอพอพี่น้องเป็นจะได้ตอนทรมาตอนนั้นเป็นอาการนักหรือบ่ตอนนั้นไขแน่นอนมีข้าโอ้มีข้ากินโบมือเดียวมีขาดมือเลยได้แต่ให้ลูกหนเดียวโอมีข้าและกะ อยากได้กระตูบนี่แหละแล้วกระตูบนี่เป็ยนจากไหมาจากไหนกระตูบจ้างพิ่นจ้างป้าเอืยนอกะนี่แหละอสามแสนห้าเงินมาจากทางไหนเอือยยังเป็นหนี้พ่นอยู่เป็นหนี้เอื่อยเป็นหนี้พิ่นแสนห้าเอื่อยใจแล้วแสนหนึ่งเงินบ่ออ๋ออันนี้กระต๊บอนี่คือยืมบ่ยืมคุเจ้าบ่อคอก็คอของเก่าเพิ่นหญ้าในของเอื่อยเองตเก่ากับคอน้ำพิ่น พอได้อยู่ในนอนเนาะตินหักติ้นหนีอ่ะนะใครก็แฉนหาแฉนหาน้อใครแล้วแฉนหนึ่งในช่องแฉนหาโอ้ยได้ชามแฉนและเอือต่อเอือคอ้ะแนหรือว่าบริเวนจ้างเอือคอให้เห็ดให้แนลูกป่าแหละโอ้ลูกป่ากับบุมีเนาะผู้น้องกับเพื่อนว่าบุเป็นว่าวชายยุเพื่อนว่าบุเป็นเห็ดผู้น่ะอืมแล้วก็ Yeah, tay lục à rồi, rồi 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 Cà Ồ hít Đây mưa đây sẽ nè hương, hương tưởng đây nè Hương tưởng đây Đây phê phuộc ưỡi anh... thô hai lẽ Đây có phuộc nông tả má Rồi để rồi rồi Đây là ngân bao chén hay chén nâng Ừm Chén cả... hà Chén hà Chén nâng Chén hà Chén ลูกไปตกกาแน่แล้วชัยนีเพิ่นนี่ยไปยังบ่จูด้วด้วยด้วยด้วหาตกกาห้วันสชะพักไปไปส่งมื้อด้วด้วยด้ยก็เป็นจังได๋นอนได้บัดนี้นอนจักคนอยู่นี่บัดนี้น้องเดือนไงฮะอัอนี้คนนอนนองเดือนนอนอยู่นี่บ่โอ้คือเป็นผู้ว่าลูกสาวเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องหาจักปีแล้วพุ่นน่ะ14 14ปีพี่น้องเพิ่นก็นอนอยู่นี่เนาะแม่งก็นอนอยู่นี่โดยอ่าเริ่มแล้วมันมีลูกจักคนนะ3มีลูก3คนบ่ สามคนแน่นอนอยู่นี่เนาะโดูดูแบเอื่อยนี่มนสามคนลูกเอยนะแล้วน้องเดือนนะฝึกซาอมแม่อยากไปเห็นงานคุณว่าเไปงานอยู่ใชอยู่สวรรค์โอ้เห็นงานอยู่สวรรค์มีงานไหนบ่เพิ่นติดต่อน้ำมือมือว่าสีทามห้เดือนเจ็ดแสนเพราะว่ามีอาจารย์คนหนึ่งลมน้ำเพิ่นอันอันอยากขายห่านให้เพิ่น ได้ยินข่าวว่าพอแม่เจ้าปะกันแล้วบ่มีบนอยู่อาศัยและอาจารย์ให้สีค้ายห้แม่เอ้ยเป็นแบบนะและลูกขอจะไปเหตุงานจะออกเงียนเลยเพราะว่าบ่มีเงินเด้คือน่ะตอนนี้ยังเฮียนอยู่ยคํามาไปเห็ดงานนี่คือออกเลยน้องเยนนี่เพิ่นเจ้าหายนะหกล้านและเพิ่นรุให้ กระเพิ route, well ่นรุดกระเพิ่นล้มน้องเดือนนั่นแหละเจ้าขายให้ไผ่เจ้าขายให้น้องเดือนนั่นแหละอมีตลาดนี่เนาะสิมีเงินซื้อบอกไหมบ่มีเพื่อนบอกว่าให้ไปหาเงินอาจารย์เพราะว่าแม่เจ้าบ่มีบนอยู่อาศัยให้ไปหาเงินแล้วหอดเฮี้ยแหละให้มาเฮี้ยแหละกัให้ถอกอาจารย์เธอละหน่อยกัได้เพื่อนว่าแค่เนมได้ถอกครึ่งหนึ่งยังให้ยู ค oh, ันบได้ทองครื่งน,นึงแล,าาแบบแล้วบริอายุอาจารย์แบบนไรอาจารย์เบ็นอาจารย์สอนคืออาจารย์นักเรียนนี่บอสอนนักเรียนนี่บอกโออาจารย์สอนคือนะ่ะเนมีหันอยู่ในตลาดมีหันอยู่ในตลาด,ดมีหันอยู่ในตลาด,าลาดป่ะนี่ถ้าเ<ม>้ามีเงินซื้อเนี่ยห้าไปอยู่พุ่นเลย<ด>นอนอยู่พุ่นเลยโดนห่านนะหาห้านไข่เนี่ยตะกี้ค่ะเพื่อนไข่เครื่องเป็นห้านเป็นกระตุ่มแน่นอยอะไรบริยายนะโดนโดนเอาไปถมาโอเคโอกระตุ่มหั่นบบบริยาย่เป็นไงเนี่ย ห้องเดียวอะไรหน่อยเลยก็ไปเบิ่งแล man, part, itas, ้ว <Leah> ฮักไปเบิร์นซื้อๆนั่นแหละบ่มีเงินเป็นยังไงห้องเป็นยังไงหองเป็นหองเดียวก่อบ่อเดี๋ยวนี้ก่อบ่อเดี๋ยวอะไรก่อเป็นไม้เป้าอะไรเพิ่นว่าว่ามันแพงในเพลพ้าดินทั้งดินทั้งห้านดินอ่นมันเป็นดินรั่วมันเป็นตลาดนี่เนาะโอ้มันเป็นตลาดอะไเป็นดินรั่วคือคือชิจ่ายเป็นเดือนนี่แหละเออกระพุหรือว่าเป็นปีนี่แหละเนื่องอยู่ในตลาดน่ะนะ โ oh, อ้ดูตัวเป็ดนึงเนาะเป็ดนึงดูดูดูเนาะก็คือว่าเนาะเอ้ยเนาะจังไลยก็สู่ต่อไปเนาะเมนก็คือบอกเสนอลูกเต้ากะยังยังหลายยังยังโดนเนาะเพื่อชิ้ใหญ่เนาะเมนเมนเมนแต่ว่าเรื่องก็น่ะคือทั้งเอ้ยว่าเรื่องก็น่ะล้านบ่เรื่องล้านน่ะเพิ่อนว่าวิาสิข่หกล้านห้าล้านห้าล้านนี่คือแบบขายเฮาขาดเลยบ่หรือว่าสิ้นเดือนเฮา ขายขาดเลยหาไรสิ้นเดือนเท่าโอ้แต่ว่าสิ้นเดือนเท่ากับไม่ได้จ่ายเนาะเมนบอกโอ้คือขายขาดเลยขายขาดบ่ได้กับโอ้แต่ว่าดินเนี่ยมันเป็นดินเท่าเนาะเป็นดินตลาดใช่พี่น้องก็คือเก่าและนอหนี่เนาะเมนเพิ่นขายแต่ห่านในชื่อเนาะแต่ว่าเพิ่นไม่ได้ขายทั้งดินทั้งดอนเนาะน้อยเลยเมนเมนเนี่ยเป็นดินร้วงกับพื้นซิเม็นพื้นเก็บยังกันยังบ่ฮู้ว่าเท่าใไร ดดยยแต่ว่าคอขาเฮาอยู่ในดินเพิ่นแท้เด้โดยยังบูฟู่เพราะว่าเอื้อยก็ยังบูเคยเด้ยันยันได้เช่าเอาแบบชื่อร้านเขาแล้วก็ต้องได้เช่าดินได้เบิ่งนี่เบิ่งนี่แหละมันแหละแต่กาได้ยินเพิ่นอันผู้อยู่ก้อนเพิ่นว่ากัอิงตามเพิ่นมาเนาะเจ้านายเพิ่นมาโดยโดยลังเถื่อกระเสนหนึ่งลังเถื่อกระห้าสิบพันแต่งเงื่งเพิ่นมาเท่านึงเดแต่ว่าสมมติว่าปีหนึ่งลังเถื่อกระเพิ่นมาได้ชงเถื่อ โอ้บัวกระเสียโอ้เสียพระเสียก่อนใช่เนาะเออแมนเมนเมนเมนโอ้ยพี่น้องเอ้ยบัวกระเดี่ยเสียก่อนวะแมนเมนเมนเพราะถ้าแบบมีร้านเนี่เอ้ยถ้าแบบมีหั่นขายเป็นขายหั่นขายนี่แมนเสียพระก้เสียก่อนเมนแต่แบบมีแต่ร้านในซื้อกะบอลอยู่มานอนซื้อกะคือซีบัได้เสียเนี่ยมั้งเมนแมนเหมเทามีขายเป็นขนมข้าวต้มแมนอันนั้นเสียนะเสียเสียเมนเมนเมน ก็คืออนาสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องหาล้านเนาะหาล้านก็คือได้แต่ห่านนั่นแหละเนาะแมนได้แต่ห่านเป่าไฟฟ้าซื้อๆน้อยโอ้หมดแล้วกับบนอยู่บนเศร้านะแมนพี่น้องไก่บัวฉจังอยู่เมื่อวานนี้แหละอยู่ใช่ใช่เดินทางพวกน้องมาอยู่ในตลาดเลยดิเออตลาดนัดไหนบ่ว์เมนโอ้ด้วยด้วยพงหนองกันนะท่านนั้นกับบไกลเนาะก็อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละเนาะแม่อยู่ในบ้านนี้อืมโด้วยอาวจังใดก็คือว่านเนาะเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี S <S ô, ้ก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้สู่ต่อไปเนาะมารอบนั่นเอ้ยยังแบบเอายังแบบจ่อยๆอยู่เลยเอ้ยแม่มามืัอนี้กะมีสินมีหน้ามีนวลมาแล้วกะกะอ่าตุ้ยคุณตุกยคนเอ้ยแซมได้แซมนี่บ่บ่เอ้ยสิตุ้ยคนนี่ตุ้ยคุนี่บ่เป็นคนตุ้ยดะอันไหนโดยแต่เอ้ยเป็นพญานี่แหละเอ้ยยังจ่อยโอ้แซมนี่ก็โอเคเลยแซมนี่โอเคแล้วแซมนี่อ๋อหน่อพ่อพี่น้องเกิดแสดงว่านี่ ยาในทึบเนาะยาในเนาะกินข้าวกะเซ็บบ่โดยแฉบแล้วตอนพวงอองมานังข้าวมวยกินโอ้กินยังเน้นหนิขลามยังเนี่ยขลามของดอโอ้ยลืมเนาะพี่น้องว่าผมกินอย่เนาะเออลืมเหล้าเป็นเบียร์เป็นมาให้กินแล้วก็อาหารเบบปนมาให้กินมีแต่อันนาบึงเอาเนื้ยเพราะว่าอันน่ะสิทธิ์เนาะเวลามันเจ็บมันเป็นเนาะ มันเป็นแบบข้าบ่มีเงินใช่แหละเนาะข้าบ่มีเงินน่ะหักษาว่าใดกันใดตอนนี้เขากับว่าใดกับทูทูไทยๆมานน้ำกันจนปานนี้เนาะโดยโดยโดยเออจังใดกัเป็นจังใดเอ่ยเป็นเงินหักษานี่คือจะเป็นเงินน่ะของผู้ใหญ่เดี๋ยว่าเงินของเอ่ยเห็นเองเออการ เงินเอื้อยเห็นแล้วตอนเงินพวกน้องเอาโอ้จาเงินนั่นจำนวนนั้นบ่โดยจำนวนแหละเอื้อการประหยัดใช้โอ้ใช้น้ำเน่เนาะโดยใช้น้ำเน่กะลูกเต่าหาลูกเต่าหาน้ำเน่เนาะโอ้เนาะพี่น้องกะผสมประสานกันพี่น้องเลยตุ้ดูติดใจไปน้ำกันจนว่าอ่าดีขึ้นเนาะโดยเออเนาะงพอพี่น้องกะคือสิ้นนี้นี่แหละพี่น้องเลยชิพยาบ่ได้เป็นมาให้กินหอดิเปดเดือนยังหัวดี กินเหล้านะกินหอดสิแปดเดือนคุณพ่อกินยาไะมเดินให้กินหอดคุได<อ>นไดยเออแไปคันเลยบวมีเงินแล้วก็คือจ็บบริเวณใต้โอ้โดยโดยเขามาไปเอาอยาอีกนี่คือสเป็นเมืรอได้มันหอดมือแล้วเนาะแต่เลยบวมีเง,งินหอดแล้วมอร์นะโอ้หอดได้ไหมโอ้คือยานี่มันเบิดนะเขาไปเอายาโอ้แต่ว่ายามันเบิดแล้วเนาะโดยเขามาขาดยาสเป็นังได้ไหมแก ตอนนี้มันยังใหม่อยู่เนาะชาวบ้านชื่อนี่ก็ยังได้กินอยู่กันยังบวอาการแต่คันขาดเฮงกับเนี่ยกันเมื่อยแต่ว่าลูกแบบนนี่สามารถรักษาหายบ่หายขาดกินยาเลยต้องกินยาตลอดตลอดเด้อบวกรักกันยาขาดยาบ่ได้ได้กินสิบแปดเดือนแถึงจะยุดไวซื่อๆเลยกินอีกโดนๆๆยาแบบนี้นหนกินแบบโรคเบือดแต่ก็โรคหัวใจลมเลี่ยวเนาะ ตีใบโล่ห no. ัวใจพร้อมโลนโล่ๆคือน่ะแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่ะทางอ่ะเอ้ยเพื่อนเนาะว่าเราจะเปลน่ยนอ่ะไม่ห้างเลยมันแบบผัวสามคนบ่าวขออนุญาตนั้นกับกับป้าเนาะเหม็นอย่างมาเตือนผัวมามื่อเป้าเนาะสาเหตุสาเหตุอ่าพญานี่บอเหม็นคิดเร็วกันเนาะ พญาี้ยเลยก็บบุกุมอยู่กุ้มกินเลยเนาะเฮาโซแลยก็บหาเยังกับบได้เนาะไปใส่กับบได้แล้วเพิ่นกับเ่อยแล้วเพิ่นกับพิดน้ามือยเพิ่นกับเพิ่นกับหาผู้เดียวเนาะแม่พี่น้องเข่าหนามจำใบอีกกบุมีกินเด้มีแต่หาเสากินค้าเล้อเด้อเด้อยากหักษาเอือย์เนี่ยไม่ได้หักษาช้าเอืยอยเห็นพ่อจันโค้งนองมานะ เลยเป็นแห้งอโอ้พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็คือว่าเดี๋ยวน้องทางอนามัสิตเนาะแล้วก็สะพานบุญทุกๆคนเนาะที่ว่าได้กับผู้ใหญ่เนาะที่ว่าได้ยืนมือขม้าซุยเดือยทั้งเอื่อยเนาะจากอาการที่ว่าแย่เนาะจนมาเห็นอาการดีขึ้นแบบนี้กับทุกๆคนก็ดีใจเนาะเอ้ยเมนเมนดีใจน้ำเลยเด้อเนาะเมนที่ว่าอาการของเพื่อนดีขึ้นพี่น้องเอ้ยบัสยิตก็ได้เมนเมน โ้ยก็มีแต่ว่าโดยมีแต่ว่าอยู่จังซี่เด้อเนาะเอ้ยเนาะบัดนี้เนาะอยู่ไปเรื่อยๆเนาะอยู่3ลูกใหญ่เนาะแม่นพี่น้องอยู่3ลูกใหญ่แล้วก็ให้ลูกหาเงินหาคําเนาะมาอ่าเวียกเฮ็ดงานซอยเนาะก็ว่าอ่าตอนนี้น่ะเฮ็ดเวียกอ่าซอยได้จักคนน่ะนะคนเดียวเนาะคนเดียวแนบ่คนนั้นน่ะมีแต่5ปีไปเรื่อยๆซื่อๆโดยๆๆๆนี้กก็ได้ปีนึงกับ2เดือนอื คนน้อยดฮะปีพัวไม่เอื้อยเด้อันตอนนั้นฮะภรรยานําเป็นพวกเก่าเนาะคนในบ้านนี่แหละเพื่อนทางเอาเมียใหม่แหละเอื้อยกะนี้เป็นบุญของเอื้อยมบนเอาผู้นี้กะเอาที่ไปดโดยมีแต่ป้ากับป้าเนาะนี่กะเอื้อยจังไรกะคือว่าเนาะแบันี้กะได้มีแต่ว่าคูห้องวันนี้กะรอบหน้นรอบนีนถ้าหากมีอีกเนาะ อั่างใดก็ขอให้อนาผู้พ่อคนที่ว่าดีเนาะ <No. S 1> อ่าได้ก็ดูได้เอื้อยอ่าให้ได้เนาะแม่นไปน้ำกันตลอดในแนเนาะไปน้ำกันจนว่าหักเพ่งกันในแน่เนะ <No. S 1> าะวันจิ๊กกะบอกเปลี่ยนพี่ใน้องไอ้แจ็คชิบาได้ไรเนาะนี่ก็ได้ แมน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 กับตอนนี้กับมากรดีใจแมนตอนนี้กับถือโอกาสเนาะมาเยี่ยมมายามน้ำเน่กับเห็นแบบนี้กับเสื่อใจได้แลเนาะแมนจนตกใจเลยเห็นพน้องาีใจัยอะไรหลายโเยเลยเลยกรดีใจเลยกระดีใจคือกันพี่น้องเอ้ยบาจิกระด้เนาะแมนแมนเออเลยก็คือสซประมาณนี้เนาะจังไรก็อะไรเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสู่ต่อไปเด้อ ในก็โคให้ดดีมีเงเด้อนาะสบายดีสบายดีโอเคนาอพี่น้องเลยเลยยเลยเยคือเสียนะเพราะว่านี่น้องพี่น้องเนาะทั้งน่ะลูกเต่าเพื่อนก็นอนอยู่พี่น้องเลยลูกน้อยของเพื่อนนพี่น้องกตอนนี้ก็จะเป็นน่ะสภาพมันบันช่องเนาะคืออยู่ให้กินอยู่นีบ่เอยอยู่ตารางเฮือนนอพี่น้องเนาะโดย ก็คือเสียใ่นี่ในนอพอพี่น้องอ่าบัจิเกดีมุกดีใจน้ำลายไหลพี่น้องเลยตอนนี้ก็คือชื่อเวน่าอ่าเมื่อบ้านเมื่อซองแล้วพี่น้องเลยเมื่อเพื่อนเมื่อซ่านแหละขี้ฮอดบอลขี้ฮอดที่แล้วบัดนี้ก็ได้เมื่อนี้กับอนาดีใจได้เลยพี่น้องเลยที่บ้านได้ออกมานอกนอกได้ออกมาอ่าสืบบรรยากาศนะแบบธรรมชาติอยู่บ้านเฮาพี่น้องเลยก็อยู่ทั้งนั้นก็คือว่าแหละอ่ายนีเห็นวิ่งแข่งงานกัอ่าเบิ่งนยูพี่น้องเลยกับย่านเอาแบบนี้ลเนาะ ช่วงเวลามันยังบท่านได้ยนุ่ยาก,กบแบบมาทัางนี้แน่พี่น้องเลยอ่าทำหน้าที่เป็นสะพานบุญแห่กหยยยนนงกับอนาคุณยายเพื่นแน่เนาะพ่อพี่น้องแต่ทั้งนี้ภาพการทิศยังเยอะอย่างนี่จ <c oughs> ้าคลิปพ่อพี่น้องบอ่อ,งบอยู่บ่เท่าเลยสองคนน,งนี่เนาะเกี่ยาวตายเย <c oughs> ต่เพราะว่าเวลากันคืนเมื่อนะ บางทีก็ <LY> อยากล้มผู้สาวพร้อมันได้เวอยเพี่วเลมางพ <izing> <with Wasn> <occurs> <th> th <os> ่ไปถ่ายกันไปได้ไปได้มาจอพ่้าออยนีมานมาจีดได้าทันมาจีได้เดี๋ยวเดียวบุมีนะเด็กน้่ยเล่นดินได้บ่าวบ่าจีจะ้าอาตัวบ่าวบ่าอะไรนาน้อฟน้องเนาะจะก็ชีผ้าอีอยจะขั้นบ่าแสนพี่อ้ยโอ้ย จะว่งมาวิ่เลยเนาะพี่น้องสองปีปลายเลยเนาะสอาปีเลยอานุทินสองปีปลายเนาะแม่มเนาะบอด้นันแต่คนเท่านี่ห่างกันดั่มสองสามปีนี่คือว่าท่านกันนะ้าคือเบิ่งกูยิ่งนีแห้งไวเนาะแห้งไวติงเลมเจ็ดแปดปีโมเรืงแห้งนี่เะโม้เรืงแห้งนี่ท้าอไ่าอะอย่างนี้เนาะ็กม่นก็มีแต่ว่าอันนี้น่ะสีนะผ้าพรมพี่น้องแล้วกับผ้าบาตาบาเสียนมาแบบลาพรมพี่น้องได้ดีนี่นะชอนรื่อื่นอยู่ดิเนาะ ເດີ້ເດີ້ເດີ້ອ້າບາດນີ້ກະເນາະບໍ່ແຊ່ນບໍ່ຕາໂດຍທາງຊິມງານຂອງເຮົາເນາະແນ່ແນ່ແນ່ກະຄືຊດພາກມນາມ່ນນມນາກນບິ່ດແມາປັຂໍນກສນກ ที่่แมเลยโดยโดยโดอสตะเก้านะบอเชนกัไปอีกบ้านนึงบอตาบอจิไปอีกบ้านนึงเนีนพี่น้องมือัดบอเชนทั่วมาไปแล้วบ่มนีิโอ้ยพาเวียยแล้ว้าเือกไรกันพี่น้องเอ้ไขมันนะเนียนเนียนเนียนเนีเนนเนีนเนีนียนเ่ีเีนเนีนเนยนเนียนเนอยนเอียนนียนแน่ยนเนียนเดียเนียนเนียยเนเนีีนเนี่นเน้เเนนนเินเายน Nan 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 kinh nan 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 ta nan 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 อดิน่ิคือกันเาพันโดยโดโอ้โหได้เลได้ทำให้ได้เได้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 โอ้ดีใจด้เนกัครับพี่ดอ่าน้อกเป็นเงื่อนของอ่าอันนั้นแม่ก่อนแม่โดยน้ออันนี้กัเป็นเงื่อนของอ่าแม่แก้วดีกุลพี่เพชรบ่แม้องเลยเป็นกะฝากมาให้น้องค่ะอ่าแบบ น้ำมูกน้ำมันแหละกันขับขท้ากับน้ำเลยเราพม่นอพิโน่คนจะว่าให้ปันเท่าๆกันนอนดูดูดูอ่าว่าเส้นอ่าว่าตาขอเคุณขอบคุณอาแม่แก้วดีคุณพี่เพชรคุณพี่เพชรเนาะโดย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 ไม้เป็นคาอ่าน้ำมันน้ำมันเนาะโดยโดยโดยจะต้องมุกคมกับใจร้ายดูวางไว้อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะปรารถนาสิ่งไหก็ขอให้ได้ตั้งใจปรารถนาเนาะขอให้มียู่เหมือนขวัเนื่อเด้อขอวัญจะคงสุขกายสบายใจ ขอให้จะเดินลุงเดินไปเมื่อหน้าเนาะซาโดูดูได้ขอบขอบใจแม่คือกันเนาะรวมทั้งวิจิตพร้อมพี่น้องแมนแมนเขอให้แม่เนาะลุงเรื่องเว้พี่น้องขอให้อายุมั่นกวนเยืนเนาะโดยโดยซาดูพี่น้องบทาคือให้ซาเทปบทาบอเฉียนเราเฮ้งมูมีเงินเติมน้ำมันไป าไปชื่อกินขนมจั่บคนะเดยอเดยอ้เ่าซาเกโอเคเนาะจังใดกะนะขอบคุณคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเลยเนาะที่เข้ามาติดตามับชมเนาะบาจิตและกาบาตาบาแสนเพื่อนเนาะจังใดกขอขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่เฮงเบ้อจะขู่จุโคนเนาะตอนนี้บาจิตบาตาทีมงานเนาะขอก่าวคำว่าสบายดี